One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ครูฝ้ายเองนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ กำลังจะไป หาร้านกาแฟกินแถวบ้าน อยากเปลี่ยนบรรยากาศไม่กินกาแฟดริปละ อยากกิน กาแฟเข้มข้น <laughs> อ้ายมาแก้ให้ดูหัวเราะสิ ทาโลชั่นดีกว่า ทาโลชั่นดีกว่า ใกล้ถึงแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาลองกินที่คาเฟ่อินโฮมนะคะ ดอนแก้วค่ะ ทาโลชั่น นี่ กลิ่นของฝ้ายต้องเป็นกลิ่นนี้ค่ะ อัลมอนด์อัลมอนด์อัลมอนด์ กินอัลมอนด์กินอัลมอนด์ เปิดไหมเนาะ อีกหน่อยตรงนี้นะคะ ก็จะแบบ ตรงนี้นะคะที่เขาสร้าง ก็จะแบบคึกคืนแน่ๆเลย มีร้านร้านค้าแน่ๆเลย นี่ค่ะ คาเฟ่อินโฮมนะคะ ดอนแก้วใกล้ๆบ้านของครูฝ้ายเอง เปิดบริการ <laughs> จันทร์ถึงเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ ว้าย
แถวนี้มีอีกไหม
เป็นคอนเทนต์ที่หน้าแตกมากเลย
อืม
คอนเทนต์หน้าแตก ก็บ้านตะละค่ะ เราจะได้จำได้นะคะว่าร้านคาเฟ่อินโฮมนี้เขาจะหยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้กินไม่ได้ ว้าย ท่าน
กล้วยทอดเปิดไหม
ไม่ได้สังเกตเลยค่ะ ถ้าบอกว่ากิน อย่าบอกเลยว่ากินกล้วยทอดติดต่อกัน
อยากกินอ่ะ
กี่วันเนี่ยสามวัน
ก็อยากกิน
ได้เดี๋ยวหนูก็จะควัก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 ให้ กล้วยทอดขายดีแน่ๆ
ปิดวันอาทิตย์
เนี่ยเขามีแบบนี้ด้วยค่ะ แบบไฟไดนิ่งอะไร
อ๋อที่จริงน่าจะหยุดทุกวันจันทร์หรือว่าวันอังคารเนี่ยแบบคน
อืม
วันที่เขาไม่หยุด
ใช่
หรือว่าเขาก็อยากหยุดไปเที่ยว
เนาะอาจจะแบบลูกลูกเขา
อืม
หยุดเรียนโรงเรียนไปเที่ยวกันวันอาทิตย์วันครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบ้านหนูแหละ ตอนเด็กๆวันอาทิตย์จะไปน้ำพุร้อน บ้านหนูนะตอนตอนหนูอยู่ มัธยม
ขาย
ค่ะ แต่บอกว่าจะซื้ออีกแน่นอน
ก็อยากกิน
คนอยากกินกินนิดเดียว คน คน คนไม่ได้อยากกินอะไรมากกินหมด ไม่ต้องเอาเยอะนะคะ
พอหรือยัง
เดี๋ยวหนูกินหมด
อะไรอ่ะ
ไม่ต้องเอาเยอะนะ
เอากี่บาทอ่ะ
เอาเท่าไหร่อ่ะ
ก็สามสิบไง
ก็ยี่สิบมันสิบ
นะ
ไหนคะก็ยี่สิบมันสิบ คาเฟ่อินโฮมนะคะ เราก็ได้มาได้รู้มาเมื่อกี้แล้วว่าเขาปิดวันอาทิตย์ค่ะ อดกินเลย ก็ต้องมาหาร้านใกล้ๆ ใกล้เคียงกิน ว่าจะไปร้านตะละค่ะ แต่ตอนนี้จอด พี่ยูจอดซื้อกล้วยทอด ต้องกินกล้วยทอดโชว์ละ ได้มาแล้วนะคะ เอ่อ วันนี้ป้าให้น้อยกว่าเมื่อวานนะคะ หนูจับหนูชั่งดูแล้ว
อือฮึ อืมอืมป้าให้น้อยกว่า
ทำไมอะพี่ไม่ชมป้าเหรอ
ป้าเขาบอกว่าอะไรนะว่าจะหยุดขายสักสักพักเพราะว่าลูกค้าไม่ออกบ้านเลยเขาบอก
อืม
อืมลูกค้าไม่ออกบ้าน
วันนี้ไม่ค่อยร้อนด้วยอ่ะ
กลัวโควิดไง
เนี่ยไม่ค่อยร้อนด้วย กินโชว์ไหมคะ ให้กินโชว์ไหมคะ
ก็แล้วแต่ค่ะเดี๋ยวเขาก็ว่ากินทุกวันเลยกิน
อ้าว กินแล้วนะ
จอดรถตรงไหนคะเนี่ย
อืม ไม่มีที่จอดรถด้วยสิ
ก็นั่นแหละ
ข้างเลยค่ะ ลองถามเขาไหมว่าเผื่อเขามีข้างในไม่รู้อะ ยังไม่คิดก็ได้ ไปกินกาแฟกันนะคะ วันนี้มานั่งกินร้านกาแฟแถวบ้านค่ะ ข้างบ้านเลยนะคะ ร้านตะละค่ะ อันนี้เป็นเมนูเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ แล้วส่วนของไป อันนี้เป็นของพี่ยูค่ะ อันนี้ส่วนของไป กิน อ่า ดื่มชาเหลืองนะคะ ให้ดูเลยนี่ วันอาทิตย์สีแดงค่ะ ก็เลย อ่า ดื่มเครื่องดื่มที่มีแบบความเป็นสีแดงด้วย ชื่นใจค่ะ อันนี้เขามีอันนี้มาให้ด้วย น่าจะเป็นน้ำตาล ใช่ไหมลองเปิดดูก่อน น่าจะเป็นน้ำตาล แต่ไม่ใส่ดีกว่า น้ำตาลหรือเปล่า สักหน่อย ชิมดู หนูชิม เป็นเม็ดเนี่ย และนอกจากชาที่ครูฝ้ายมานั่งจิบแล้วนะคะ ก็จะมีนี่ที่หนึ่งสิ่งที่ถูกใจมากเลยก็คือคุกกี้ธัญพืชไร้แป้งค่ะ คือชอบอยู่แล้วชอบธัญพืชอยู่แล้วด้วยนี่ที่กินไปเมื่อกี้ลืมขออภัยด้วยขออภัยที่ไม่ได้อวด ก็เลยนึกได้ก็เลยขออวดค่ะแต่ชิม ดูเลยมันจะเป็นตรงนี้ค่ะครูฝ้ายก็เคยทำค่ะ แต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยได้ทำแล้ว เป็นฝ่ายชิมดีกว่า อืม หวานกำลังดี อันนี้มัน อัลมอนด์ชอบอัลมอนด์มากๆเลย ขอตัวไปจัดการก่อนนะ ตอนนี้นะคะ มื้อกลางวันของวันอาทิตย์ค่ะอยู่กับครูฝ้าย แล้วก็เชฟพี่ยูค่ะ วันนี้พี่ยูทำน้ำพริกโยะนะคะ ให้ทาน เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะชิม ชิมอวด กับข้าวเหนียว แล้วก็มีไข่เจียว มีลาบตับหวานนะคะ แต่พระเอกของงานก็คือนี่ค่ะ พระเอกของมื้อนี้คือนี้ เราจะชิม ไม่รู้หรอกว่าเป็นไง นี่เป็นครั้งแรกที่กินเลย มันจะมีมะเขือเทศอยู่ด้วย หอมน้ำพริก อืม ไม่ค่อยเผ็ด โอเค เยี่ยม เยี่ยม ผ่านค่ะ สิบเต็มสิบค่ะ ไม่ใช่สิ จะให้ยี่สิบเต็มสิบเลย แล้วก็อันนี้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูเหมือนเดิม ถ้าเป็นเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มีเสริมมาจะเป็นโยเกิร์ตกับข้าวหมาก ข้าวหมากของพ่อทำมาฝากค่ะ แล้วก็โยเกิร์ตเอามาผสมกัน เพื่อ ช่วยในการย่อย เดี๋ยวครูไปขอตัวไปจัดการอาหารมื้อนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ทุเรียนมาแล้วนะคะ ขึ้นรถแล้วค่ะ โดนจิ้มไปหนึ่ง ถ้าหนูเอาลงด้วยนะ หนูว่ารับรองเราจะมีลูกค้าเพิ่มแถวโซน เผื่อเผื่อโซนแม่ริม จะออกไปส่งทุเรียนกัน มีทั้งหมดวันนี้มีเจ็ดที่ค่ะ มี วันนี้ครูฝ้ายมาเป็นแม่ค้านะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรหรอก นั่งเฉยๆ เองนะคะ
มันยังไม่ต้องเปิดก็ได้ค่ะเดี๋ยว จะโทรลูกค้าเดี๋ยว อู้เรื่อง
ถึงแล้วนะคะ เจ้าแรกค่ะ บ้านแรกนะคะ กดอ่อนเลยค่ะ สู้ๆนะ เรากำลังจะไปกันที่ที่สองนะคะ หลังจากที่ กุลพันธ์วิวเก้าเซนทริกหนึ่งเนี่ย ส่งไปเรียบร้อยแล้ว ได้ทิปด้วย สี่สิบบาท เย้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนของครูฝ้ายนะคะ ครูฝ้ายจะมาทำภารกิจ ตัดเศษตรงใบกล้วยที่มันเป็นส่วนเหลือเหลื่อมๆออกมานะคะ แล้วก็เอาไปเป็นปุ๋ยค่ะเป็นแบบให้เหลือบนๆไปไหนที่มันไม่สวยก็ตัดออกนะคะ ท็อปนี่เดี๋ยวค่อยมาเก็บปัดก่อน โอเค อันนั้นไม่ถึงแน่ๆ ไป ไปกันต่อค่ะ มาข้างในกันต่อนะคะ ครับ ครับ พร้อมกันค่ะ ครับ ครับ ข้างหลังค่ะ ข้างหลังมันเลยค่ะ อันนี้นะคะ ขออวดหน่อย เป็นฝรั่งค่ะ ได้กินแล้วหลายลูกมากเลยค่ะ <laughs> และตรงนี้นะคะ ก็คือลูกขนุนค่ะออกมาแล้วเนี่ย ลูกดิกลูกดิกตรงนี้ แล้วก็มีลูกน้อยๆ ขนุนออกมาแล้ว นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส้มโอค่ะ แต่ ลูกล่าสุดกินไปแล้ว ตอนนี้ยังไม่มานะคะ นี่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  ฝรั่งก็เยอะเลย ลูกเล็กเลยค่ะ ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ใส่ ฮอร์โมน ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเร่งอะไร ก็ปล่อยให้โตตามธรรมชาติ ตัดได้อีก ตัดนี่ค่ะ เนี่ยเยอะเลยกล้วยตรงนี้ค่ะ ตัดออก เดี๋ยวมันจะแย่งกัน ไปกันต่อค่ะ ตรงส่วนฝั่งหลังนะคะ ฝั่งหลังก็กล้วยเป็นเจ้าถิ่นค่ะ กล้วยเยอะเหมือนกัน นี่ อันนี้เนี่ยคือแบบ เยอะมาก ไม่ได้ไม่ได้จัดการเลย นี่นะคะ เครือกล้วยออกนานแล้ว ตอนนี้ก็ ยังไม่สุกค่ะ แต่ก็เนื้อดูดูดูแบบดูอวบๆดี เหมือนได้ออกกำลังกายไปในตัวเลยค่ะ ตรงไหนคะ อันนี้สนุกค่ะ โอเค ภารกิจถัดมานะคะ โดนยางกล้วยไปหน่อยนึงไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเก็บ <laughs> เก็บใบกล้วยที่หล่นอยู่นี่ค่ะ เก็บไปไว้เป็นตรงปุ๋ยนะคะ เฮ้มาตามมาเลยมาช่วยกัน เป็นหลุมปุ๋ยหมักของพวกเราค่ะ ทำไมเหรอคะ ดีไหมคะ ทำไมเหรอ
จะได้ใบกล้วยไง
ฮะ
จะได้ใบกล้วยอย่างเงี้ย
อ๋อ เดี๋ยวถ้า ในอนาคตนะคะ ใบกล้วยอย่างนี้ได้ใช้แน่นอน อาจจะไว้ใช้แบบห่อใบตองทำแบบเผื่อเผื่อในอนาคตนะคะ ถ้าครูฝ้ายเปิดร้านขายข้าวเหนียวห่อใบตองอะไรเงี้ย ก็จะใช้ใบตองใบกล้วยที่บ้านแหละนะคะ ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะในอนาคตค่ะ มาช่วยกันเลยอ่ะ พอแล้วมาช่วยกันเก็บ